รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ ถือว่าเป็นนโยบาย และถือว่าเป็นนวัตกรรมการศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ชิ้นสำคัญ ความรู้ของมหาวิทยาลัยที่เราเรียกว่าศาสตร์แห่งแผ่นดินเนี่ยในทุกสาขาเลยไม่ใช่เฉพาะเกษตร ดังนั้นจึงเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ของมหาวิทยาลัยนะซึ่งคณะอื่นก็เริ่มทำแต่ว่าที่นี่จะเข้มข้นมากกว่าเพื่อน ข้อได้เปรียบก็คือเมื่อมาเรียนที่นี่แล้วโอกาสที่จะไปเจอคนที่โดดเด่นในสาขาต่างๆ ดังนั้นจึงเป็นอาชีพที่รองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคใหม่
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยเรือใบไข่มุก และปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ และวันนี้ค่ะชัดจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุน มอบทุนการศึกษาให้กับนิสิตเพื่อให้ได้บัณฑิตที่มีคุณภาพ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อกำเนิดขึ้นจากการหลอมรวมองค์ความรู้ของศาสตร์แห่งแผ่นดิน มีการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ครอบคลุมทุกสายอาชีพ เพื่อการพัฒนาและสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ
วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาการศึกษารูปแบบใหม่ๆเราเน้นการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ในยุคศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะพัฒนากำลังคนในประเทศยกสมรรถนะให้สามารถที่จะทัดเทียมกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยในการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการได้ครับในยุคปัจจุบันเนี่ยการศึกษาศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งอาจจะไม่เพียงพอต่อการประกอบอาชีพหรือการรับมือกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกนะเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยควรจะเป็นลักษณะของบูรณาการหลายๆศาสตร์เข้ามาด้วยกันคนที่จบมาเมื่อ10ปีที่แล้ว เทคโนโลยีต่างๆมันเปลี่ยนไปแล้วบางครั้งเขาจะต้องกลับมาเพื่อมา upskill หรือว่า reskill เขาใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นเริ่มต้นแต่ว่าเราคิดว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ลักษณะของผู้ที่จบจากเราเนี่ยเราจะไม่เน้นการที่จะผลิตให้แต่ละคนมีทักษะอาชีพเหมือนกันเราจะผลิตได้หลากหลายใครอยากจะทำงานทางด้านไหนก็สามารถที่จะเลือกเรียนได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เป็น ขั้นแรกที่เราได้บัณฑิตที่จบออกไป แล้วก็ไปประกอบอาชีพเป็นสตาร์ทอัพเป็นผู้ประกอบการแล้วส่วนหนึ่งครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางสวกนะครับที่ให้การสนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษา โดยเฉพาะในกลุ่มของการเกษตรนะครับที่ส่งกลุ่มนักเรียนที่เรียกว่า Smart Farmer นะครับเข้ามาเรียนกับหลักสูตรของเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยสวกทำหน้าที่ที่จะสนับสนุนให้ทุนส่งเสริมให้ นิสิตเหล่านี้ได้เข้ามาเรียน แล้วก็ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆจากผู้เรียนกลุ่มเหล่านี้แหละครับ เรามีผู้ประกอบการที่จบจากทุนของสวกไปประกอบอาชีพ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เราเรียนไปเนี่ย ประสบความสำเร็จ แล้วก็เพิ่มลักษณะของ productivity หรือว่า ทั้งรายได้ทั้งเรื่องของการลดต้นทุนต่างๆ มากมายนะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในขั้นแรกครับ ขอขอบพระคุณท่านผอ.ผู้อำนวยการนะครับของสวกที่เห็นความสำคัญของระบบการศึกษารูปแบบใหม่แบบนี้ ตรงนี้แหละครับก็อยากจะให้ทางสวกช่วยสนับสนุนนะครับกำลังคนในลักษณะของเอาให้มาเรียนในรายวิชาหรือว่าชุดวิชาแบบนี้ต่อไปครับ
ช่วงหน้าเราไปรู้จักกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนิสิตช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือคำตอบ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยเรือใบไข่มุก และปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ช่วงที่แล้วเราได้รู้จักกับวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ที่ได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้กับนิสิตวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ ไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน หรือ สวก จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานอิสระในการดำเนินงาน จัดการกองทุนพัฒนางานวิจัยการเกษตร และบุคลากรด้านวิจัย โดยมีวัตถุประสงค์ อาทิ ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนางานวิจัย พัฒนาบุคลากรด้านการวิจัยการเกษตร จัดทำฐานข้อมูลและเผยแพร่สารสนเทศในด้านการเกษตร ร่วมมือทางวิชาการ เชื่อมโยงกับองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ในการผลิตและการพัฒนางานวิจัยด้านการเกษตร ทั้งภารกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย
สวกนะคะหรือว่าสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรค่ะก็มีวัตถุประสงค์หลักๆนะคะในการบริหารงานวิจัยด้านการเกษตรเน้นในเรื่องการให้ทุนวิจัยนะคะแล้วก็เชื่อมโยงระบบสารสนเทศทางด้านการเกษตรค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลากรวิจัยด้านการเกษตรค่ะสำหรับในเรื่องของทุนการศึกษานะคะก็จะมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันค่ะก็จะเป็นทุนศึกษาต่อนานาชาตินะคะเราก็จะให้ทุนในระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกในระดับชั้นต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนในลักษณะของการตีพิมพ์นำเสนอผลงานวิจัยแล้วก็เป็นลักษณะของการอบรมแล้วก็ปฏิบัติงานวิจัยต่างประเทศค่ะในส่วนที่2นะคะก็จะเป็นทุนพัฒนาเกษตรกรค่ะก็จะมีให้ทั้งในระดับ non degree นะคะจะมีการสอนในลักษณะวิชาเฉพาะค่ะไม่ว่าจะเป็น Service Provider การเพาะเลี้ยงสร้างรายได้นะคะรวมถึงความรู้ต่างๆค่ะในเรื่องของการจัดการโรคและแมลงในพื้นที่การเกษตรส่วนที่3ค่ะส่วนสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในระดับต่างๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำองค์กรค่ะก็จะเป็นหลักสูตรวกศค่ะหรือวิทยาการเกษตรระดับสูงค่ะสำหรับในลักษณะของทุนนะคะก็เรามีทุนหลากหลายทุนทางด้านเกษตรกรค่ะก็จะเป็นทุน non degree นะคะซึ่งก็จะมี การให้ความรู้นะคะในหลากหลายรูปแบบมีทุนสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะก็จะเป็นการเขียนข้อเสนอโครงการนะคะรับทุนวิจัยนะคะไปทำงานในพื้นที่ด้วยค่ะรวมถึงอันสุดท้ายนะคะก็เป็นหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงค่ะหรือหลักสูตรวกศนะคะมีการดูงานในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมีการดูงานในบริษัทแล้วก็ในหน่วยงานของกระทรวงเกษตรค่ะสำหรับตัวผลที่เราคาดหวังนะคะง่ายๆเลยค่ะก็คือเรื่องของ SMR นะคะเรื่องของ S ค่ะก็คือเป็น Startup นะคะสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยค่ะก็จะต้องสามารถเนี่ยนำไปเป็นการ เป็นผู้ประกอบการได้นะคะในชุมชนรวมถึงตัว M ค่ะหรือว่าเรียกว่าโมเดลนะคะจะต้องเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นวิทยากรสามารถเสริมความรู้ให้กับชุมชนได้นะคะแล้วก็ตัว R ค่ะเป็น Researcher เองด้วยนะคะมีการเก็บข้อมูลแล้วก็สามารถเป็นผู้ช่วยนักวิจัยในพื้นที่ได้ค่ะสวกนะคะหรือว่าสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรค่ะก็เป็นหน่วยงานบริหารจัดการด้านทุนวิจัยทางด้านการเกษตรนะคะก็จะมีสิ่ง ที่พันธกิจที่สำคัญค่ะในเรื่องของการให้ทุนวิจัยทางด้านการเกษตรนะคะแล้วก็เชื่อมโยงระบบสารสนเทศค่ะทางด้านการเกษตรนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเพื่อให้ทางเกษตรกรนะคะสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เรื่องของการพัฒนาบุคลากรวิจัยค่ะซึ่งก็จะมีการพัฒนาในหลากหลายมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ทุนการศึกษาการอบรมระยะสั้นระยะยาวนะคะแล้วก็เป็นการอบรมพิเศษค่ะที่เป็นคอร์สเล็กๆนะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนและเกษตรกรได้ค่ะสำหรับทุนในระดับปริญญาตรีนะคะผู้ที่จะ สามารถสมัครขอเข้ารับทุนได้ค่ะก็ไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษานะคะไม่จำกัดอายุค่ะก็สามารถเข้ามาเรียนนะคะแล้วก็สอบคัดเลือกได้ในที่นี้ค่ะจะต้องจบในระดับ ปวส.ขึ้นไปนะคะแล้วก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยค่ะจำนวน2ปีด้วยกันค่ะซึ่งณปัจจุบันค่ะก็คือว่าสำหรับโครงการที่เป็นโครงการระดับปริญญาตรีนะคะเรามีงบประมาณสนับสนุนค่ะอยู่ที่ 76.5 ล้านบาทนะคะแล้วก็สนับสนุนทุนทั้งหมด330 ทุนด้วยกันค่ะทุนที่มอบไปแล้วนะคะก็นิสิตที่จบไปแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ50คนค่ะแล้วก็มอบไปแล้วค่ะอยู่ที่ประมาณ230คนค่ะการเรียนในวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์นะคะสำหรับผลผลิตที่เราได้มาจากนิสิตทั้งหลายนะคะก็เป็นเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านพื้นฐานงานวิจัยนะคะแล้วก็เราเห็นได้เลยค่ะว่าเขาสามารถไปประสบความสำเร็จได้อย่างเช่นในเรื่องของการทำแปรรูปนะคะเห็ดนะคะก็สามารถสร้างบริษัทเป็นระดับ GMP ได้นะคะผลงานวิจัยนะคะแล้วก็ระบบการเรียนรู้ต่างๆอะค่ะสามารถไปสร้างโรงงานนะคะแล้วก็เป็นผู้ประกอบการได้สามารถเป็นต้นแบบในชุมชนนะคะสามารถให้เขาไปเป็นวิทยากรเผยแพร่หลักการเรียนรู้ต่างๆได้ค่ะรวมถึงนำความรู้ที่ได้ค่ะในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยไปพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็เก็บความรู้แล้วก็สามารถพัฒนาในส่วนพื้นที่ของตนเองได้ค่ะจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะสำหรับนิสิตของวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ค่ะที่ได้รับทุนจากทางสวกนะคะก็คือมีการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะสามารถต่อยอดเทคโนโลยีแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าสามารถนำผลผลิตทางด้านการเกษตรค่ะต่อยอดแล้วก็สามารถขายได้ในระดับเวทีโลกมีการนำแสดงผลงานแล้วก็สินค้าต่างๆนะคะที่ต่างประเทศด้วยเห็นนี้เองค่ะก็เลยทำให้ มีรายได้เพิ่มกลับมาที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะคะขอให้มีความตั้งใจนะคะแล้วก็มุ่งมั่นวางแผนการทำงานให้ดีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องกำหนดเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ค่อยๆสะสมความก้าวหน้านะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอยากให้นิสิตทุกท่านนะคะเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะแล้วก็กล้าทำในสิ่งใหม่ๆแล้วก็ท้าทายพัฒนาตัวเองอย่างเสมอนะคะทบทวนในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะคะแล้วก็จากประสบการณ์เราที่สำคัญค่ะอย่าลืมถ่ายทอดความรู้นะคะแล้วก็ประโยชน์เหล่านี้ค่ะให้กับเกษตรกรหรือว่าพื้นที่ในชุมชนที่เราอยู่ค่ะเพื่อพัฒนาภาคการเกษตรไทยต่อไปค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะติดต่อได้ทางเว็บไซต์ค่ะของสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะคะหรือ www.arda.or.th ค่ะแล้วก็ Facebook นะคะสำนักพัฒนาบุคลากรวิจัยสวกค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับศิษย์เก่า จากวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ เมื่อศึกษาจบไปแล้วสามารถนำความรู้ไปต่อยอดธุรกิจอะไรได้บ้าง ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยเรือใบไข่มุก และปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ในช่วงที่แล้วเราได้ทราบถึงหน้าที่และภารกิจของสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับศิษย์เก่าค่ะ ว่าเมื่อพวกเขาสำเร็จการศึกษาไปแล้วนั้น สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดพัฒนาธุรกิจในด้านไหนกันบ้าง ไปพูดคุยกับพวกเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีรากฐานการเรียนการสอนด้านการเกษตรที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นการวิจัย การค้นคว้าพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ จนสามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดในการเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคต
สวัสดีครับผมนายกิตนนท์คำเภาชื่อเล่นชื่อคิมครับผมปัจจุบันประกอบธุรกิจปลากัดสวยงามชื่อฟาร์มว่า Fishback Beta ครับเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ครับอยู่สาขาศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับผมรู้สึกว่าที่นี่แตกต่างจากคณะอื่นๆแล้วก็มหาวิทยาลัยอื่นๆครับเพราะว่าเป็นคณะใหม่ด้วยครับที่สามารถเปิดโอกาสให้เราได้ ทำธุรกิจคิดสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาธุรกิจที่ตัวเองอยากจะทำให้เป็นจริงได้ครับคาดหวังว่าจะสามารถ หา connection แล้วก็หาความรู้องค์ความรู้เพิ่มเติม เพื่อมาพัฒนาธุรกิจได้ครับผมแล้วก็หลังเรียนรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตามเป้า ที่คิดไว้ครับก็อย่างเช่นการหา connection ก็จะมี connection เกี่ยวกับ การดูแลฟาร์มการดูแลปลาแล้วก็ connection เกี่ยวกับลูกค้าหรือว่า ลูกข่ายที่ทำอาชีพเดียวกันครับการเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดในตัวผมเองเรื่องการเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ปลากัดสวยงามครับผมจะเป็นเรื่องที่ผมถนัดอยู่แล้วแต่ weakness ของผมคือเรื่องการบริหารธุรกิจแล้วก็บริหาร การขายต่างๆ แล้ววันนี้ผมก็ได้มาเปิดบูธเกษตรแฟร์นะครับที่คณะวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ครับซึ่งผมเป็นศิษย์เก่าของที่นี่แล้วก็ได้นำความรู้ที่ได้มาจากมหาวิทยาลัยครับผมไปต่อยอดเป็นธุรกิจของผมเองคือการขายปลากัดครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปลากัดที่ผมเพาะพันธุ์เองครับก็จะมีสีสันหลายสีแล้วก็หลายสายพันธุ์ที่ได้ทำออกมาเพื่อออกบูธเกษตรแฟร์นอกจากนี้ครับผมก็ยังต่อยอดธุรกิจเกี่ยวกับ โหลไม้ชื้นที่ได้ลองตลาดครั้งแรกที่เกษตรแฟร์ครั้งนี้ครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์เลี้ยงปลาต่างๆครับที่ได้นำมาขายแล้วก็มี product ต่างๆที่ผมได้ผลิตขึ้นมาเอง เพื่อส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดในการเพาะพันธุ์และก็เลี้ยงปลากัดครับผม ผมอยากจะขอบคุณที่วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์เปิดโอกาสให้ผมได้มาเข้าเรียนในวิทยาลัยนี้ครับผมแล้วก็ขอบคุณเรื่องการสนับสนุนเรื่องทุนเรื่องทุนทรัพย์ที่ทำให้ผมนำไปใช้ในการพัฒนาฟาร์มการสร้างโรงเรือนหรือว่าแม้กระทั่งการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาเพื่อสร้างคุณภาพของฟาร์มให้ดีมากขึ้นครับ
สวัสดีครับ เราก็มาบูธ Richness Farm Shop นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เรียนกับเราที่ประสบความสำเร็จรายหนึ่ง วันนี้เอาอะไรมาจัดแสดงบ้างครับ
จริงๆวันนี้ มีหลายผลิตภัณฑ์ครับ วันนี้เรามาสองท่านครับ อย่างของผมเนี่ยจริงๆผมทำเกี่ยวกับเรื่องการปรุงหม่อนเลี้ยงไหมทอผ้า แต่วันนี้ของผมเนี่ยก็คือเป็นนวัตกรรม ก็คือว่า หลังจากเราเรียนแล้วเนี่ยเราได้องค์ความรู้ในการเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ การใช้นำงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ ก็คืออย่างตัวเนี้ยผมเป็นงานวิจัยที่ทำร่วมกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็คือเป็นการสกัดผงโปรตีน hydrolysate จากดักแด้ไหม แล้วก็แปรรูปเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเป็น future food ครับผม จริงๆ วิไลบูรณาการมีหลายชุดวิชามากนะครับที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเรียนชุดวิชาไหนก็คือสามารถมีความเป็นผู้ประกอบการได้ เพราะว่า เราไม่ใช่แค่เรียนแค่ทฤษฎีอย่างเดียวแต่เราเรียนปฏิบัติรวมไปจนถึงการศึกษาดูงาน บางโรงงานบางสถานที่ถ้าไม่ได้ไปในนามวิไลบูรณาการเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าแนะนำให้เลือกเรียนจริงๆ วิไลบูเนี่ยมี หลายกว่าเขาเรียกว่า non degree ที่หลากหลายวิชามาก ดังนั้นอยากให้เลือกให้เหมาะกับที่เราสนใจ จะต่อยอดจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว หรือว่าจะเลือกในชุดวิชาที่เราสนใจก็ได้ครับ เพราะว่า ชุดวิชาที่เราสนใจเนี่ยหากไม่มีความรู้อะไรเลย เข้ามาก็สามารถ หลังจากจบออกไปก็สามารถมีไอเดียในการประกอบธุรกิจหรือเป็นผู้ประกอบการได้ หรือนำไปต่อยอดกับสิ่งที่เราสนใจได้ครับครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเราก็ขอบคุณสวกมากนะครับที่เป็นแหล่งทุนให้กับเกษตรกรอย่างพวกเรานะครับหนึ่งมีโอกาสได้มาสานต่อในการเรียนปริญญาตรีนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับก็คือว่าหากไม่มีความร่วมมือของสวกร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เปิดโอกาสให้เรา เกษตรกรที่มีอายุ พอสมควรแล้วเนี่ยกลับเข้ามาเรียนในระบบแล้วได้เรียนความรู้ใหม่ๆแบบนี้ ก็จะไม่มีพวกเราที่เป็นผลผลิตของนิสิตทุนสวกแล้วก็ม.เกษตรในวันนี้นะครับผม
ครับแล้วก็เกษตรกรทุกท่านนะครับถ้าหากสนใจเรียนต่อยอด ทางด้านผลิตภัณฑ์ของตัวเองหรือว่าความรู้ความสามารถนะครับสามารถขอรับทุนได้ที่สวกนะครับเพื่อเข้าเรียนสถาบันต่างๆที่มีคุณภาพของประเทศไทยเรานะครับอย่างผมกับเพื่อนเนี่ยได้โอกาสดีมากนะครับตอนนี้เราก็จับมือร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับอยากให้ทุกท่านที่สนใจนะครับเข้ามาเรียนเหมือนพวกเราครับผมและจะได้โอกาสดีๆครับ
นึกถึงวิจัยต้องนึกถึงสวกครับผม
สวัสดีครับผมสุรศักดิ์เสือฟักครับ เป็นนิสิต เกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครนะครับอันนี้เป็นเราได้ทุนจากสวกนะครับตรงนี้ เราได้ทุนแล้วเราได้มาศึกษา ดูงานที่เกษตรศาสตร์นะครับตรงนี้เราได้ความรู้และประสบการณ์ทางนี้ได้มา ใช้ในธุรกิจของผมนะครับ ถ้าใครอยากเรียนหรือ เข้ามาศึกษานะครับของทุนสวกนะครับสมัครเรียนได้ที่เกษตรศาสตร์นะครับผมตอนนี้ของมสธ.เปิดอยู่นะครับผมสินค้าของเรานี่ครับคือเป็นกล้าทุเรียนนะครับผมเรารักษาอนุรักษ์สายพันธุ์ของทุเรียนนนท์แท้ๆไว้นะครับ ครับตรงนี้เรา นำความรู้ที่เราได้เรียนมาครับ ตั้งกระปรับปรุงดินนะครับผมการต่อยอดในการใช้ ไป เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ทุเรียนของเรานะครับผมแล้วก็การให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับเป็นระบบ ทุกอย่างครบวงจรครับ ตรงนี้นะครับกับพวกผมเนี่ยรู้สึกดีใจนะครับผมว่าเราได้ทุนเรียนแล้วก็ยังมีเงินสนับสนุนให้เกษตรกรและพวกยังสมาร์ทนะครับผมได้ไปต่อนะครับคือรู้หลักรู้ อาชีพนะครับผมที่เราทำอยู่เนี่ยครับได้ไปทุกอย่างเลยครับเรื่องการตลาดนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับผม ครับผมตรงนี้ก็ กับผม ยัง Smart Farmer นะครับก็ขอขอบคุณทางเกษตรศาสตร์และของสวกนะครับผมที่สนับสนุน เกษตรกรนะครับที่ไม่มีทุนนะครับผมเข้ามาร่วมโครงการในการเรียนนะครับครั้งนี้ใน จบป.ตรีนะครับผมตรงนี้ครับ ก็ท่านใดที่ สนใจนะครับของ ทุนสวกนะครับของยังสมาร์ทนะครับได้หมดนะครับผมไม่ได้จำกัดอายุนะครับ และก็วุฒิการศึกษานะครับสามารถสมัครเรียนได้เลยครับผม
ผมได้รับโอกาสจาก สวกนะครับที่เป็นความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำให้ผมได้มาเรียนที่วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์แห่งนี้ครับพอได้เข้ามาเรียนที่นี่นะครับ สิ่งที่ได้รับไป ผมใช้คำสั้นๆว่าลับคมความคิดนะครับผมเพราะจากที่เรามาเนี่ยเรามีองค์ความรู้มาระดับหนึ่งแต่ว่าองค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยยังไม่มีความแหลมคมเฉียบขาดมากนักพอมาเรียนตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำนะครับตลอดจน พัฒนา ศักยภาพเราให้มีความแหลมคมมากขึ้นนะครับมีทักษะเพิ่มมากขึ้นครับ เปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดไป หลากหลายมิติครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการวางแผนการพัฒนากระบวนการในการลงมือทำหรือแม้กระทั่งกระบวนการในการ ทำงานร่วมกับชุมชนนะครับเรามีทักษะในการที่จะใช้ศักยภาพตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันนี้นะครับผมก็ยังคงกลับไปเป็นเกษตรกร เช่นเดียวกับก่อนที่จะมาเรียนนะครับแต่ว่าเป็นเกษตรกรที่ up level มากขึ้น นะครับเรามีทักษะทางกระบวนการวิทยาศาสตร์ทักษะกระบวนการในการแสวงหาความรู้นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนาหรือเพิ่มศักยภาพในงานเกษตรของเรามากขึ้นนะครับรวมถึงการที่ เราจะสามารถทำเกษตรให้เข้าสู่มาตรฐาน ที่เป็นที่ยอมรับได้มากขึ้นครับ ก็ขอขอบคุณนะครับวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์นะครับที่ ให้โอกาสนะครับที่ให้ผมได้เข้ามายืนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ในวิทยาลัยแห่งนี้นะครับขอบคุณ องค์ความรู้ขอบคุณความเมตตาของอาจารย์ในวิทยาลัยนะครับที่ผมใช้คำว่าให้โอกาสนะครับให้ความเมตตานะครับให้คำแนะนำ นะครับในการที่เราจะพัฒนาศักยภาพตัวเองไปในทิศทางที่เรามีความต้องการจริงๆนะครับแล้วก็ผมก็ต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้ให้ทุนนะครับในที่นี้คือสำนักงานการพัฒนาการวิจัยเกษตรนะครับหรือสวก.นะครับที่ได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับทำให้ผมได้รับโอกาสในการเข้ามา พัฒนาศักยภาพตัวเองผมมองว่า 81 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นเหมือนกับ ปราชญ์ที่สะสมองค์ความรู้นะครับแล้วก็ถ่ายทอดสู่ ประชาชนนะครับถ่ายทอดสู่นิสิตนะครับแล้วก็สั่งสมองค์ความรู้เพิ่มขึ้น มากมายตามระยะเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็องค์ความรู้เนี้ยก็จะเป็นการสะสมเพื่อถ่ายทอดแล้วก็ขยายสู่เกษตรกร นะครับซึ่งทำให้เกษตรกรเนี่ย มีการพัฒนาตัวเองที่มากขึ้นมีองค์ความรู้ที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเกษตรกรเองแล้วก็ชุมชนมากขึ้นครับจะเพิ่มพูนความรู้นะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์แห่งนี้นะครับ ต้องบอกว่าการเพิ่มพูนความรู้ของที่นี่จะมีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือ แบบดีกรีนะครับก็คือเข้ามาเรียนเพื่อได้รับใบปริญญานะครับอย่างที่ผมได้เรียน เป็นศิษย์เก่าปัจจุบันนี้กับแบบที่ 2 คือ non degree หรือธนาคารหน่วยกิตนะครับอันนี้จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ที่ ถูก ดีไซน์ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับความต้องการของเกษตรกรซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสเรียนใน non degree นี้เช่นกันนะครับซึ่งพบว่า ทั้งสองส่วนนี้ ทำให้ตัวผมเองเนี่ย มีศักยภาพเพิ่มขึ้นมีความแหลมคมในการที่จะนำไปพัฒนาศักยภาพตัวเองได้มากขึ้น เกษตรกรนะครับหรือ น้องๆนะครับที่สนใจอยากจะพัฒนาศักยภาพตัวเองนะครับการเดินเข้ามาสู่วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์แห่งนี้นะครับผมมองว่าเราเข้ามาเพื่อ up skill นะครับหรือ reskill ในสิ่งที่เรามีอยู่นะครับโดยการนำเอาองค์ความรู้นะครับที่มีการพัฒนาขึ้นในทุกๆวันเนี่ยมาต่อยอดความคิดนะครับซึ่งการเข้ามาตรงนี้นะครับแน่นอนว่า ทุกคนจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆไป พัฒนาศักยภาพของตนเองแน่นอนครับ
ต้องบอกว่าวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาต่อยอดธุรกิจเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตค่ะช่วงนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะผ่านทาง Facebook YouTube Channel Line Instagram รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนและทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆพร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนและเพจ TV5 HD ออนไลน์กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ในเวลาใหม่บ่าย 3:55 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะวันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ